ครับผม เราอยู่ที่ร้านมานะโภชนาครับ มานะ Restaurant at Nong kot Lake Khon Kaen Thailand. It's uh, local food here. Fish, sea bass, fried with uh, uh, there's fish sauce. ที่อยู่นี่คนที่เข้ามาปกตินี่ที่มาเลยต้องไม่พลาดสั่งเขาสั่งอะไรกัน
ส่วนมากก็จะเป็นออส่วนพวกปลากระพงทอดน้ำปลาต้มยำกุ้งแล้วก็ทะเล
อ๋อ
หน้าหนึ่งเหรอ
ส่วนมากจะเป็นหน้าหนึ่ง
ก็คือดังอส่วน
อ๋อหมกทะเลเหรอ
กระพงทอดน้ำปลาอ่ะส่วนใหญ่เขาสั่งอะไรกันทุกโต๊ะปูผัดผงกะหรี่
กระเฉดไฟแดงเหรอ
เออเอาไปเอ๊ะ
อ๋อกระเฉดไฟแดง
ชอบกินกระเทียม
ชอบกินกระเฉด
ไอ้กระเฉดไฟแดงพี่
อ๋อกระเฉดไฟแดง
เอากระเฉดไฟแดงนะคะ
กับ
จะชิมรสชาติดูอ๋อหมกเหรอ
ราคาอาหารเป็นไงบ้างพี่
โอเคปานกลาง
นะ ปานกลางนะ โอเค โอ้เนี่ยฟู่ๆเลยเนี่ย
ของเขาอร่อยไหมแค่ชิมก็ได้ลูกไม่ให้อิ่ม
หอยกระทะร้อน หอยอะไรอ่ะพี่
หอย
หอยนางรม
หอยนางรม
นางรม อืม
เขาเรียกอะไรนะ
หอยนางรม
oyster เอาเลยพี่ลุยเลย ครับ
อ่ากุ้งห้าวิน
กุ้งผ้ามาแล้วอ่ะคนชอบกินกุ้งผ้า
กับกระเฉดไฟแดง
ด้านนู้นนะ
ได้อะไรอ่ะกุ้งผ้าไว้นี่
นี่ไปแล้ว
อาถ่ายไหนอ่ะ
กุ้งผ้านี่มันเป็นยังไงพี่เป็น
เป็นเป็นเนื้อกุ้งไปเขาเขาเขาเอาไปแบบ
เนื้อกุ้งแชบ๊วย คล้ายๆยำอ่ะ
ต้องต้องย่างนิดนิด
จริงๆแล้วกุ้งมัน
ไม่สุกเนาะ
กุ้งมันต้องไปย่าง
ต้องกึ่งกึ่งกึ่ง
กึ่งกึ่งสุกกึ่งดิบ
ประมาณประมาณประมาณเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เอาวิน
อ่า
วิน
กินครับ
วินกินก่อนวินกินก่อน กินก่อนวิน
เอาเลยพี่ลุยเลยครับ
เอาเลยครับเอาเลย ชิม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 
เร็วญาติมาเยี่ยมมันลูก <laughs> ญาติมาเยี่ยม
<laughs> ชิมอะไรก่อนดี นี่ดีกัน
ชิมเลยเนี่ยออส่วนเออ
น่าอร่อย
ชิมสิ เออจาน
เอาไหม อ๋อ
อืม
นิดหน่อยก็ได้ครับ
อันนี้
ครับ
นิดนึง
อันนี้ก็ได้เพื่อ
แบ่งแบ่งกันไม่แบ่งกัน
แบ่งแบ่งกันอ่านเลย
มันจะได้
คนละนิดคนละหน่อยนะพี่นะ
อืม
ให้กินหมดก็ <laughs> ยังไงอยู่
ได้เดี๋ยวอิ่มไป เก็บท้องไปกินอย่างอื่น
อืม
ครับผม
วีนมากุ้งผ้ามาแล้วลูก
วินมากินเนี่ย วิน
เอาข้าวอีกไหมนิดนึงไหม นิดนึงไหม
เมื่อกี้กินไม่อิ่มหรอก
เออเดี๋ยวมันหิวนะลูก
ครับ
เรากินกิน
มากินกลับไปกินกลับไปไม่กินก็กินกลับไป
เอาเลยเอาเลย
อืม
ผมว่า
ไงบ้างพี่
สู้อ้วนไม่ได้
อืม ใช่อยู่พี่
เหรอ
อืมสู้อ้วนได้
แต่อันนั้นอร่อยจริงพี่
นี่เละไปไหม
อืมก็ก็ก็โอเคนะ แต่สู้อ้วนไม่ได้ อ้วน ไอ้เพื่อนบอกว่าอ้วนแปลงนั้นเช่าแค่สองหมื่นกว่าบาทเอง
จริงเหรอพี่
อืม
ผมว่ามันจะถูกไปป่ะ
อืม นี่สั่งกุ้งห้ามาให้แล้ว
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
อือหือ <laughs> โทษครับ
อืม
ต้องใช้มือ
อืม
จริงๆย่าจะให้อร่อยนะต้องเป็นกุ้ง กุ้งแม่น้ำ
ตัวใหญ่ๆใช่ไหมพี่
ใช่
อืมเอาไปย่างที่อร่อยจริงๆนะ
แล้วก็เอามาทำเป็นผ้า
ใช่
แต่เขาคงไม่
ถ้าย่างแล้วมันจะหอมกว่า
คิดดูเลยว่า เดี๋ยวนี้กุ้งแม่น้ำที่แถวสุพรรณขายอ่ะโอ้โหแพงมาก
อื้อหือ
อืม
โคตรแพง
เขาขายเป็นโลใช่ไหมพี่
ครับ
โลเท่าไหร่ไม่รู้
วันนั้นไปถาม
ก็มีห้าหกร้อยตัวเล็กอ่ะ
โอ้โหแพงจริง
ตัวเล็กนะ
โอ้โห
ๆใช่
ลูกกุ้งเลยดีกว่าไม่ใช่กุ้งหรอก
เกือบ
มันลูกลูกลูกเขาใช่ไหม
ประมาณยี่สิบยี่สิบตัว
อืม อีกคนอยู่มอไหนนะพี่
อยู่มห้า
ขึ้นมหกจะขึ้นมหกแล้ว
จะขึ้นมหก
ก็ประมาณสิบแปด
อืม
สิบหกสิบเจ็ดเองสิบเจ็ด
สิบหก สิบหก ย่าง ย่างจะย่างสิบเจ็ดมั้ง
สิบเจ็ดเต็มแล้ว
ผู้ชายเหมือนกันไหมพี่
ผู้หญิง
ผู้หญิง
เอาผู้หญิง
อยากจะสิบแปดเร็วๆจะแย่แล้ว ไปหัดขับรถ
อยากทำแบบขี่
ไปไหนมาไหนเองสะดวกครับพี่นะ
อืม
นั่นเหรอ
คนนี้มันนิสัยเหมือนผู้ชาย
อืม
โอ้ยปลาอร่อยพี่
อืม
มาอย่างสุดท้ายอร่อย
เหรอ
เอา
แล้วปลาตัวใหญ่มันอร่อยแล้ว
ถ้าปลาสดมันก็อร่อยอ่ะอยู่ที่ปลาด้วย
อร่อยครับพี่ อร่อยอร่อย
อ่ะให้หยิบ
ชิ้นเล็ก
กินเล็กๆลองกินดู
ๆไม่เอาครับไม่ ไม่ว่าจะเริญอาหารเท่าที่ควร
อร่อย